ค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มาสถานที่แข็งเนาะค่ะเนาะ เบิกทรัพย์สิทำการขอโชคให้คุณแม่เพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปถามประวัตินำคุณแม่เพิ่นเนาะค่ะ เป็นดอนปู่ตาเหมือนกันเนาะค่ะ แต่อยู่ทางโนนสะอาดเนาะค่ะ เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ คุณแม่เพิ่นว่าถืกมาหลายงวด แต่ว่าคุณแม่เพิ่นจะให้ทางเบิกทรัพย์เอา งวดที่แล้วเบิกทรัพย์เอาหมานได้สามโตพุ้นน่ะ งวดนี้เพิ่นเลยจะให้เบิกทรัพย์ทำการขอว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นสิพาเขา เขาถืกห้างวดติดว่าซั่นค่ะ เอาไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ ทางเขาจนแปนเนาะ จากโคก
ให้โชคให้ลาภบ่อยเหรอครับแม่
จ้า ให้ดูอยู่ คันขอเพิ่น เพิ่นก็ให้
ครับ
บางคนเพิ่นก็มาขอมาบน เขาเจ้าก็ได้อยู่เด้ล่ะ
ครับ
เป็นดอนปู่ตาทางโนนสะอาดเนาะ
โอ้
นั่นอยู่โรงเรียนเพิ่นนี่ล่ะ
เอากี่งวดติดที่แม่ได้ครับผม แม่เล่าให้ลูกฟังหน่อยได้ไหมครับ
แม่ได้ตอนช่วงต้นปี ปลายปี 67 เนาะได้จากพฤศจิกา
ครับ
ธันวา มกรา มีนา ถึงเมษาบ่พลาด ในระยะ 5 เดือนน่ะ
5 เดือนนี่ไม่พลาดเลย
บ่
โอ้
แต่ว่าเพิ่นก็คือเพิ่นไป ก็บ่รู้คือกัน ฮอดมื้อมา มันก็คือจั่งเฮามีความรู้สึกว่าเฮาอยากได้
ครับ
ตรงนั้นแหม คล้ายๆ ว่าเพิ่นไปดลจิตดลใจจั่งซี้นี่ล่ะ
โอ้ แล้วพ่ออะไรนะครับ ที่ว่าได้โชคเป็นประจำเลยนะครับ
อ๋อ พ่อสมพงษ์ค่ะ
โอ้ ท่านถูกสามตัวเหรอครับคุณแม่
ค่ะ สามตัวก็เคยถูก แล้วช่วงเดือนมีนาของปี ต้นปี 68 นี่เนาะ
ครับ
พอดีทางโรงเรียนเพิ่นสิเฮ็ดบุญ
ครับ
หาทุนสมทบอันนี้เรื่องของเด็กน้อยในโรงเรียนเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
ช่วงนั้นเขาเพิ่นไปเขียนให้คนอยู่ในบ้านนี่ล่ะ ในความฝันเนาะ
ครับ
ที่มันออก 700 น่ะ เพิ่นไปเขียนให้เลยว่า 700 เขาเจ้าก็ได้กันหลายบาทอยู่งวดนั้น
เป็นภูมิที่นี่แหละครับคุณแม่
แม่น
เขาเรียกว่าอะไรนะครับคุณแม่ครับ
เขาเจ้าก็เอิ้นว่าย่าตะเคียนนั่นล่ะ
โอ้ ย่าตะเคียน
แม่น กับช่วงที่เป็นบุญโรงเรียนเขาเจ้าก็เคยเห็นอยู่ว่ามีผู้หญิงแต่งชุดไทย สีชมพูนี่ล่ะ สีชมพูที่นั่นนี่ล่ะ แม่เป็นผู้ซื้อมาถวายเพิ่น
ครับผม โอ้
ซื้อ เพิ่นอยากได้ชุดไทยนะ ก็เลยซื้อมาถวายเพิ่น
ถืกเลขบ่แม่
แม่น
ถืกคักเลยแม่นบ่
ถืกโต 700 ล่ะ แล้วงวดต่อมาก็มาถืก 77 อีกเนาะมันมี
ครับ
77 ล่ะ ก็เลยว่าถ้าถืก ก็เว้าไว้ว่าถ้าถืกสิจะซื้อชุดไทยมาให้เพิ่น
ครับ
ก็เลยซื้อมาให้เพิ่นนั่นล่ะ
ก็เลย
แล้วเพิ่นก็ให้ถืก 77 อีก
โอ้ ส่วนมากเขาจะมาทำพิธีขอแบบไหนครับคุณแม่
ก็มาแค่เอาขันห้ามา แล้วก็จุดธูปขอเพิ่น เพิ่นก็ให้โลดเด้ล่ะ
ต้องแต่งขันห้า
แม่น
มาจุดธูป
แต่งขันห้ามา เฮาก็มาเว้าเอาความดีความงามล่ะ เพิ่นก็สิไปให้ในความฝัน
โอ้ บางคนก็มาจุดธูปไหมครับผม
แม่น จุดธูปอยู่ บางเทื่อก็ได้ในตรงจุดธูปนั่นล่ะ
ครับ
ก็มีพวกข้ามฝั่งโขงเขาเจ้า บางคนเพิ่นก็มาขอเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ได้ข้ามอยู่
สาธุ หลานขออนุญาตเด้อ
แต่ว่าก็บ่เคยข้ามนำเพิ่นดอก เพราะว่าเล่นตั้งแต่ไทยนี่ล่ะ ชอบไทย
ของแม่นี่คือ 5 เดือนใช่ไหมครับคุณแม่
แม่น
5 เดือนนี่คือเข้าติดๆ กันเลยเหรอครับ
ได้ทุกงวดบ่พลาดจักเทื่อเลย จำได้ ถือว่าเป็นสถิติอยู่ เพราะว่าบ่เคยถืกแบบนี้นั่นน่ะ แต่ก็บ่ได้
5 งวด โอ้โห
แต่
เอ้ย 5 เดือน 5 เดือน
แต่สามงวดซ้อนนี่ก็คักแล้วเด้เนาะ
ครับ
ก็บ่ได้ถืกหลาย แต่ว่าก็คือได้ในระยะ 5 เดือนนั่นน่ะ ได้ทุกงวดเลย
โอ้
จนลูกว่าให้ยายถืกเลขดูปานนี้มันบ่แม่นเด้ <laughs> ยายคือถืกดูแท้ว่าซั่นว่า
นะครับ
อันนี้เฮาทำพิธีขอก่อนเนาะซะเนาะ
ครับ
เอาทางช่องสีทำพิธีขอนะคะ สิมาย้ำคุณแม่เอา
ครับ
บัดใกล้เลข
ย่าเราใจดี เราให้เบิดนั่นล่ะ ผู้ใดมาขอเราก็ให้
จักงวดก็แม่
โอ้ 10 งวดแล้วเนาะ 5 เดือนเนาะ
ถืก 5 เดือนแหม พฤศจิกา 67 นั่นเนาะ
ครับ ไล่ขึ้นมาเลย
พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา
โอ้
ก็คือได้มาตลอด
เมื่องวดเมื่อกี้ได้ตัวไหนครับคุณแม่
งวดว่างหันยังว่าซื้อ 098 แต่ว่า
ไม่ได้ตัด
บ่
โอ้
ซื้อ 098 กับ เอ้ย ซื้อ 298 กับ
ครับ
087 แต่ว่าบ่ตัด
ทั้งบนทั้งล่างเลยนะแม่
บ่ตัดนี่แหล้ว
แม่ไปเอามาจากไหนครับ ทำไมแม่นจังเลยแม่
ก็จะก็ไปเล่นนำหมู่เพิ่นก็เว้าสู่กันฟัง แต่ว่า 298 นี่รู้สึกว่าจะชอบ ก็เลยอยากซื้อ
อ่ะ เอา ทีนี้จะให้เบิกทรัพย์ทำพิธีขอเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาจะ
ช่วงนี้เบิกทรัพย์หมานเด้อ
เบิกทรัพย์หมาน
เห็นอยู่ผู้เดียวเด้อสามตัวน่ะ
เมื่อกี้ก็สามตัวเลยนะ
ผู้อื่นเขาเห็นจังหนึ่ง เจ้าของเห็นอยู่ผู้เดียว
อย่าว่าเถาะ ให้เห็นนำแน่
เอาเห็นด้วยกันเลยเนาะคุณแม่เนาะ
เอาเห็นนำกัน
แม่น เห็นกันแน่
แป้งเฮาบ่ได้เอามาเนาะมื้อนี้แต่ว่าเฮาสิ
แต่ว่าแปลกตรงที่ว่า
จุดธูปเอา
เอาชุดไทยมาให้เพิ่นชุดที่แรกเนาะ
อ่ะ
อืม
สีชมพูเนี่ย มื้อนั้นมันฝนตก แล้วบัดนี้มันบ่มีแมงบ่มีหยังออกมาเด้เงียบปิดเลยลมก็บ่ช่วยพอเอาชุดห้อยแล้ว
โอ้บาดนี้
ว่าเอานำชุดมาถวายเพิ่นน่ะ
อื ม
แมงนั่นน่ะมันออกมาบุบแล้วก็บ่ได้บินไปหม้องใดมันมาตอมแค่ชุด
ครับ
โอ้
วันนี้จะจุดธูปเลยเนาะให้เห็นกันเลยเนาะ
ใหญ่ความ เนาะ
ค่ะ
เผื่อย่าให้โชคนะครับ
มื้อนั้นมากันหลายๆคนจนว่าเอ้าคือเป็นจั่งซี้ว่าซั่นเพิ่นดีใจเพิ่นได้ชุดสีชมพู
อืม ครับผม
เออมาแม่ มาขอช่วยกันแม่มา
มาแม่เชิญเชิญครับคุณแม่ครับ มาขอด้วยกันสามประสาน <laughs> จะได้สามตัวตรงๆเนาะคุณแม่เนาะ
ขอช่วยกันนี่แต่ผู้ซื้อเลขแม่นได้นี่
มีแต่ผู้ถือเด็ก
นี่แต่ผู้ถือได้นี่อีแม่ก็ถือดูเนาะแม่ขาวเนาะ
แม่นอยู่แต่กี้
โอ้แม่การ
เดี๋ยวนี้
กี้เราก็ถูกดูยายนี่
คือกันนั่นล่ะแม่การแม่ขาวคือกันนั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้
แม่การงวดว่างหั้นเลาพลาดงวดก่อนนั้นเลาได้อยู่
ลงห่างแล้ว
อืมเอา
องค์นี้เห็นบ่ที่พ่อแหล่เพิ่นมา
FC นะครับผม
จ้ะ
เอาคักๆนี่
แม่น เออ
มื้อนี้บุญถึงเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานได้มาขอคักๆขอ
มาแล้วครับ
ให้มันถือสามตัวตรงท้ายรางวัลที่หนึ่งพุ่นเด้อ อยากได้ บ้านใหม่ก็สิให้เด้อบ้านนี้เอาสิเขียนให้ย่าเขียนให้งามๆ
อันนี้ก็ช่วงที่พระเจ้าที่พ่อแหล่เพิ่นถูกแล้วนี่เพิ่นซื้อมาถวายนี่
อื
โอ
บ้าน้เพิ่น
ม ย่าชอบอะไรครับคุณแม่
เอาแล้วแต่เพิ่นเดะล่ะเนาะมีชุด
เอาเงียบกันเด้อบาดนี้
อ่ะ
มีปีที่แล้วล่ะที่ว่าเพิ่นอยากได้ชุด
โอเค
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุข้าพระเจ้าขออาราธนาพระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ย่าตะเคียนเจ้าที่เจ้าทานเทวดาทั้งหลายผู้เป็นใหญ่ในสถานที่แห่งนี้โปรดนิมนต์มาลูกหลานมื้อนี้กามีความเดือดร้อนอยากให้ปู่ย่าอยู่นี่ปลดหนี้ปลดสินให้ ด้วยการลูกสิไปซื้อเอาเลขเอาเบอร์นี่ละ ให้มันถือสามโตเด้อท้ายรางวัลที่หนึ่งตรงตรงเด้อปู่ย่าเอ้ยคันลูกถือ สามโต ลูกอยากได้แห้งแห้งเด้ลูกเสียไปปลดหนี้ ว่านี่ถ้าถือสามโตลูกสิ ย้ายปู่ย่าออกไปอยู่หม่องที่ของคุณแม่เนาะ
แม่ใช่ไหมครับ
แม่ก็ยอมสิ
โอ
ได้ยิ้นเพิ่นว่าแต่ก็เพิ่นบ่อันนั้นดอก
ย้ายให้อยู่เนาะ ค่ะสิย้ายศาลย้ายห้องย้าย เขาเอิ้นว่าสิไปสร้างบ้านหลังใหม่ให้เด้อ ปู่ย่าเอ้ย ลูกหลานสิสร้างบ้านให้หลังงามๆ กะสิออกจากบริเวณนี้เนาะ กะสิเป็นที่สักการะให้คนมากราบไหว้ขอโชคขอหมานต่อไป มื้อนี้เป็นมื้อแรก 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ ยินข่าวว่าอยู่นี่ขุมทรัพย์หลายเด้ ลูกขอมาเปิดทรัพย์เปิดสิน เปิดสมบัติให้ลูกให้หลานแปรมาเป็นเงินเป็นทองในเมืองมนุษย์ในภพนี้ชาตินี้ให้ได้เงินล้านเด้อ สาธุ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ข้าพเจ้าขออาราธนาพระภูมิเจ้าที่จงนิมนต์มาด้วยนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าบ่ได้มาลบมาหลู่ มาขอสามตัวตรง มีเงินมีทองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ลูกสิสร้างหอสร้างโฮงให้ สิย้ายออกไปอยู่ที่ของคุณแม่ ที่เพิ่นรับปากว่าสิให้ตั้งศาลตั้งหอตั้งโฮง คันถืกในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นี้ สามโตตรงๆ ลูกสิอัดหนักๆ ตุ้มหนักๆ ลูกสิสร้างเฮียนให้เลย ด้วยสัจจาวาจา นะโมพุทธายะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด ร่ำรวยเศรษฐีมหาเศรษฐี อุอาอุอี ปริวันตัง ภันเตสังโฆ นะโมพุทธายะ อุโอตกายะตะบรา เห็นก็ให้ถืกโลด ลูกแนมไปบาทเดียวก็ให้เป๊ะโลดเด้อปู่ย่าเอ้ย เจ้าย่าตะเคียน กะคันถืกสามโตตรงสิเฮ็ดให้แท้ๆ ล่ะ หอโฮง สิรับเป็นเจ้าภาพเอง สาธุ
สาธุ สามตัวตรงๆ นะครับ
เมื่อกี้เห็นย่า เห็นย่าใส่ชุดอันสสีชมพูเดินเข้าตรงนี้
โอ้
มีคนบ่ทางหลัง
ไม่มี ไม่มีใครเลย
ไม่น่ามีเนาะ สาธุ เพิ่นออกมาให้เห็นเป็นโตเลยเมื่อกี้นี่ เห็นบ่ มีคนเห็นบ่ แม่เห็นบ่
ครับ
หนูเห็น หนูตาฝาดบ่ หนูเห็นอันผู้หญิงใส่ชุดสีขาวย่างแวบเข้าไปทางหลัง เอาผู้ใดมาขอเลขนำเฮาเลยคิดบ่คั่น
อันนี้ไปหรือยังธูปทำไม
เดี๋ยวรอธูปนะคะ
โอ้
แป๊บนึง
ครับ
อ้าว
รอดูตัวไหนนะครับผม 5 เดือนนะครับ ถูก 5 เดือนนี่ไม่ธรรมดานะคุณแม่เนาะ
ก็บ่รู้ มันอาจจะเป็นช่วงดวงขึ้น
ดวงขึ้นนะแม่เนาะ 98 98 ด้วยเบิกทรัพย์
มันออกไปแล้ว
เหรอ ไม่เอาใช่ไหม
มาแล้ว
เอานั่งตรงนั้นได้ไหม
โอ้ย พี่น้อง ได้แล้วค่ะ
ครับ
คันถืกสิได้ตั้งศาลแล้วก็สิเลี้ยงผลไม้ค่ะ ถืกสามตัวเด้อย่าเอ้ย สิเอาชุดสีชมพูมาให้ สิมาลำถวายย่าพร้อมนี่ ใส่ชุดลำงามๆ ให้เลยนี่ 859 เนาะค่ะ
68 ตัดด้วยไหม เบิกทรัพย์
ดอนปู่ตาดิ เป็นดอนปู่ตา
58 58 56
ให้เพื่อนตัดเองก็ได้
เดี๋ยวว่าไม่ถูกตัดให้เลยก็ได้ครับ 8
มันหลายเด้ปะเนี่ย
มีแค่นี้เอง แค่นั้นครับ คือขยายให้เนาะ
คือสามตัวเด้อ 859 เนาะค่ะ ตัวเน้นๆ อันนี้ก็เป็นดอนย่าตะเคียนเนาะค่ะ
ดอนย่าตะเคียนนะครับ
ดอนย่าตะเคียนเนาะค่ะ คล้ายๆ ดอนปู่ตาเนาะ แต่ว่าอยากเสียว่าอยู่ในโรงเรียน
คือจะย้ายท่านไปอยู่ที่ของคุณแม่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ แม่มักนำบ่จ้ะ
มักบ่แม่ มักบ่
มัก
แม่มักตัวไหนแม่ ครับผม
เห็นหรือยังคะ
เห็นชัดเจนครับ
ชัดเนาะค่ะเนาะเอา
ครับ
ผู้ใดมีโชคมีหมานก็อธิษฐานจิตเอา ก็ยังง่ายเพิ่นออกอยู่ดอกเนาะ มันอยู่ในเขตอันนี้เนาะ เด็กน้อยสิตื่นเวลาเฮามาขอ
เด้อ
ฮะ
แม่ว่ามาจักเทื่อนี่ครั้งแรก
ยายนี่เราบ่เคย
ผมก็ครั้งแรก